วันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมภาษา C C++ นะครับ เป็นในเรื่องของการรับค่าและก็การแสดงค่านะครับเรามาดูในส่วนของการรับค่านะครับ ในการรับค่าข้อมูลในภาษา C นะครับ ที่วันนี้เราจะมาเรียนกันก็คือจะด้วยคำสั่งนะครับ scanf นะครับ scanf แล้วก็ในส่วนของ output นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง printf นะครับ ที่เราจะมาทดลองเขียนกันในวันนี้นะครับ ในรูปแบบของ scanf แล้วก็ printf นะครับวันนี้เราจะมารับค่าและก็แสดงค่าในชนิดข้อมูลแบบจำนวนเต็มนะครับ วันนี้เรายกตัวอย่างการจำนวนเต็มก็คือชนิดข้อมูลแบบ int นะครับ int ซึ่งใช้พื้นที่ในขนาดการเก็บข้อมูลที่ขนาด 32 บิตนะครับ 32 บิต เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเขียนโปรแกรมเลยนะครับก่อนอื่นเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับ ก็คือ r sharp include stdio.h นะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง preprocessor นะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน main นะครับ ก็จะประกอบด้วย int main แล้วก็ return 0 นะครับแล้วก็คำสั่งในการประกาศตัวแปรนะครับในภาษา C ก็วันนี้เราจะมาทดลองการประกาศตัวแปรแบบ int นะครับหรือการเก็บค่าที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างประกาศตัวแปร int x นะครับ อันนี้ในบรรทัดที่ 3 นี้ก็คือเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ โดยมีตัวแปรชื่อ x นะครับ โดยจะเก็บข้อมูลที่เป็นจำนวนเต็มขนาด 32 บิตนะครับ ต่อมาเป็นคำสั่งในการรับค่าข้อมูลนะครับ ด้วยคำสั่ง scanf นะครับ scanf นะครับ ด้วยฟังก์ชัน scanf แล้วก็ในส่วนของ int นะครับ จะใช้เป็น %d นะครับ แล้วก็ ampersand x นะครับ ก็คือเป็นการรับค่าข้อมูลนะครับ แบบจำนวนเต็มไปเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ x นะครับ ไว้ในหน่วยความจำนะครับ มาต่อมาก็คือการแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอนะครับ ด้วยคำสั่ง printf นะครับ printf ก็ใช้เป็น %d เช่นกันนะครับ ส่วนของการแสดงผล แต่ในการแสดงผลตรงนี้จะมีแค่ดึงแค่ค่าตัวแปร x ออกมานะครับ เพราะว่าเราต้องการค่าที่อยู่ในตัวแปรมาแสดงผลนะครับตรงนี้แล้วก็หลังจากแสดงผลจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่ไว้นะครับ อันนี้คือคำสั่ง new line ก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันโปรแกรมดูนะครับ อันนี้เป็นในระบบปฏิบัติการOS X นะครับ ก็จะรันแบบ command line นะครับ ถ้านักเรียนใช้ Dev-C อยู่ก็ให้กดปุ่ม run F น่าจะเป็น F11 นะครับหรือกด compile run นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าใช้โปรแกรมอื่นนะครับเสร็จแล้วเรามาลองรันโปรแกรมดูนะครับก็จะขึ้นเคอร์เซอร์ตรงนี้นะครับ รอให้เรา นะครับกรอกข้อมูลก็คือในบรรทัดที่ 4 นะครับ ก็คือ scanf ตรงนี้ เราจะกรอกลองทดลองกรอกค่าที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ลองกรอกเลข 5 แล้วกด enter เป็นการรับค่าเข้าไปนะครับ ก็ 5 ตัวแรกก็คือ 5 ที่เรากรอกลงไปนะครับ 5 ที่ 2 ก็คือ 5 ที่แสดงผลด้วยคำสั่ง printf นะครับ เดี๋ยวถ้างั้นเรามาลองเพิ่มข้อความตรงข้างหน้าคำสั่ง%d ตรงนี้นะครับ เขียนว่า x เท่ากับนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อความมาลองใหม่นะครับ กรอกเลข 5 นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็จะเขียนว่าเปลี่ยนจากแสดง5เฉยเมื่อกี้ก็คือ x เท่ากับ 5 นะครับ x เท่ากับ 5 ก็คือx เท่ากับอันนี้คือเป็นข้อความนะครับ ส่วนเลข 5 ก็คือจะแสดงในตำแหน่งของที่เป็น %d ที่จะมาแสดงผลตรงนี้นะครับ อันนี้คือการรับค่านะครับที่เป็นจำนวนเต็มเดี๋ยวลองมาเพิ่มข้อความอีกข้อความหนึ่งคือคำสั่ง input x นะครับ ตรงนี้คือเป็นให้แสดงข้อความคำว่า input x ก่อนนะครับ ค่อยให้รับค่าข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเซฟนะครับ เดี๋ยวรันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า input x นะครับ แทนที่จะขึ้นนะครับ cursor ว่างๆนะครับเนาะเป็นการตอบเป็นการติดต่อกับผู้ใช้จะได้รู้ว่าจะได้กรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับสมมติกรอกเลข 7 ลงไปนะครับ ก็จะบอกว่า input ค่าเข้าไปคือเก็บไว้ในตัวแปร x คือเลข 7 นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับเป็นเลข 7 ออกมานะครับ อันนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาต่อมานะครับ เรามาลองรับค่าที่เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ แต่รับค่า 2 ตัวแปรพร้อมกันนะครับแล้วก็จะได้นำลองทดลองเอาค่าที่รับมานั้น 2 ตัวมาแสดงผลนะครับ แสดงผลคล้ายๆโปรแกรมเดิมนะครับแต่ขออนุญาตเดี๋ยวลบเริ่มพิมพ์ใหม่เลยแล้วกันนะครับก่อนจะพิมพ์ก็จะทำในฟังก์ชัน main นะครับ เหมือนเดิมประกาศตัวแปร 2 ตัวนะครับ ก็ int x แล้วก็ int y นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราประกาศแยกกันนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นชนิดข้อมูลเดียวกัน เราสามารถประกาศ int x แล้วก็คั่นด้วยคอมมาแล้วก็ใส่ y นะครับบรรทัดที่ 3 นี้ก็จะเหมือนการประกาศตัวแปร x และก็ y นะครับในชนิดข้อมูลแบบ int นะครับ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองรับค่านะครับ รับค่าด้วยคำสั่ง scanf %d นะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ampersand x ก็คือรับค่าเก็บไว้ในตัวแปร x แล้วก็รับค่าด้วยคำสั่งเหมือนเดิมนะครับด้วย y นะครับ แล้วก็แสดงผล x เท่ากับ %d นะครับ x แล้วก็ y เท่ากับ %d เหมือนกันนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 6 กับที่ 7 เป็นการแสดงผลค่า x กับ y ที่ได้กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ มาทดลองรันโปรแกรมดูนะครับ ก็ขึ้นเคอร์เซอร์เหมือนเดิมนะครับแรกกรอกเลข3นะครับ และ enter แล้วก็กรอกเลข 5 แล้วก็ enter นะครับ ก็จะเป็น x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 5 นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นต่อกันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ new line นะครับ แบบนี้นะครับทดลองอีกรอบหนึ่งนะครับ 3 แล้วก็ 5 นะครับ 3 แล้วก็ 5 นะครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวมาเพิ่มข้อความนิดนึงนะครับ ก็เป็น input x นะครับ แล้วก็ input y เป็นการเพิ่มข้อความอันนี้เดี๋ยวจะแยกออกนะครับว่าในส่วนของบรรทัดที่ 4 กับถึง 7 ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของการรับค่าข้อมูล แล้วก็ 9 กับ 10 ตรงนี้เป็นส่วนของการแสดงผลข้อมูลนะครับ เป็นการแสดงผลข้อมูล เดี๋ยวลองมารันอีกรอบหนึ่ง input x x เป็น 3 นะครับ y เป็น 5 นะครับ ก็จะเป็น x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 5 นะครับ อันนี้เราลองมาเอาค่า x กับ y มาบวกกันนะครับ แล้วก็ให้แสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเขียนคำสั่ง printf ใหม่นะครับ printf อันแรกก็คือจะเป็นใช้เปอร์เซ็นต์ d บวกเปอร์เซ็นต์ d เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นะครับ ก็คือจะในเปอร์เซ็นต์ d ตัวแรกนะครับ ก็คือจะเอาค่า x ไปแสดงผล อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ d ตัวที่แรกนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ d ตัวที่ 2 จะเอาค่า y มาแสดงผล แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d ตัวที่ 3 จะเอาค่า x บวก y มาแสดงผลนะครับ ส่วนเครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นข้อความเฉยๆนะครับ จะไม่ได้ไปทำการบวกในตัวข้อความในระหว่างเครื่องหมาย double quote 2ตัวนี้นะครับ จะทำการบวกอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ แล้วค่อยเอาค่าที่ได้มาแสดงผลนะครับ เดี๋ยวทดลองดูนะครับในการรันโปรแกรม x เป็น 5 นะครับ y เป็น 7 นะครับ ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ลืมเซฟนะครับ อีกรอบหนึ่ง x เป็น 5 y เป็น 7 นะครับ ก็จะบอกว่า 5 บวก 7 เท่ากับ 12 นะครับ 12 เดี๋ยวให้ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ 10 บวก 30 นะครับ 10 บวก 30 เท่ากับ 40 นะครับ อันนี้คือเป็นการเขียนโปรแกรมรับค่า แล้วก็นำค่านั้นมาคำนวณนะครับ